Say hi สายเที่ยว Say hi ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Say hi สายเที่ยว รายการที่จะพาทุกคนเพลิดเพลินไปกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทั่วโลก และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาแจกพิกัด สิบ ที่เที่ยวเวียดนามสุดฮิป เที่ยวใกล้ไทยสบายกระเป๋าไม่ง้อวีซ่า แถมถ่ายรูปออกมาเนี่ย สวยเหมือนได้เที่ยวยุโรปเลยล่ะค่ะคุณ มาเริ่มกันที่ที่แรกเลยนะคะ ก็คือหมู่บ้านฝรั่งเศสบาน่าฮิลส์นั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงสถานที่สุดฮอตในตอนนี้ของเวียดนามนะคะ ขอบอกเลยว่าบาน่าฮิลก็ยังมาแรงกระแสไม่ตกเช่นเคย เพราะว่าด้านบนนั้นนะคะ เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านฝรั่งเศส ที่เมื่อก้าวเท้าเข้าไปแล้วเนี่ย เหมือนเรากำลังอยู่ในยุโรปเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีแลนด์มาร์คสุดอลังการอย่างสะพานทองบนอุ้งมือยักษ์ รับรองเลยว่าถ้าได้ไปเยือนสักครั้งจะหลงรักอย่างแน่นอนค่ะ ที่ต่อไปนะคะ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ซาปากันดีกว่าค่ะ ซาปาหรือฉายาว่าสวิตเซอร์แลนด์ของเวียดนาม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แม้ว่าจะไปเวียดนามกี่ครั้งก็ต้องนึกถึงที่นี่ทุกครั้ง เพราะนอกจากวิวจะสวยหลักล้านแล้วนั้นนะคะ อากาศที่นี่ยังดีและเย็นสบายตลอดทั้งปีอีกด้วย ถ้ามองหาที่เที่ยววิวสวยอากาศดีถ่ายรูปสวยต้องซาปาเลยค่ะ อีกหนึ่งที่ที่สายแชร์ต้องไม่พลาดอย่างเด็ดขาดนะคะ นั่นก็คือทุ่งไฮเดรนเยียแห่งดาลัดนั่นเองค่ะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะ ขอบอกเลยว่าทุ่งไฮเดรนเยียนี้บานตลอดทั้งปี ใครว่างใครสะดวกตอนไหนก็ไปได้ เลิศเลอเวอร์วังที่สุดเลยค่ะ ที่ต่อมานะคะก็คือลำธารนางฟ้านั่นเองค่ะ ขอบอกเลยว่าแค่ชื่อก็ชนะขาดแล้วนะคะสำหรับลำธารนางฟ้า ที่นี่นะคะเป็นธารน้ำที่ไหลลัดเลาะผ่านช่องเขามาผสานกับสีส้มของผืนดิน บอกเลยว่าถ่ายรูปออกมาสวยแบบสิบคะแนนเต็มเลยค่ะ โบสถ์นอตเทอร์ดามโฮจิมินห์นะคะ ที่นี่เป็นจุดถ่ายภาพที่ฮอตที่สุดของโฮจิมินห์เป็นโบสถ์คริสต์ที่สวยงามวิจิตรมากที่สุดของเวียดนามเลยก็ว่าได้ค่ะ ด้วยสีส้มอิฐของตัวโบสถ์ตั้งตระหง่านตัดกับสีท้องฟ้าทำให้เป็นภาพที่สวยติดตาตรึงใจจนอยากจะไปหลายๆ ครั้งเลยล่ะค่ะ ต่อมานะคะ เที่ยวชมเมืองมรดกฮอยอันนะคะ สายฮิปสเตอร์ถูกใจสิ่งนี้ค่ะกับเมืองมรดกโลกฮอยอัน เมืองที่แฝงไปด้วยเสน่ห์ของกลิ่นอายเมืองเก่า โอบล้อมด้วยบรรยากาศและวิถีชีวิตชาวบ้าน ใครที่ชอบถ่ายรูปสไตล์ฮิปสเตอร์แนวมินิมอลแนะนำเลยค่ะ รับรองว่าได้รูปกลับไปลงโซเชียลได้เป็นปีอย่างแน่นอน ไม่ต้องไปไกลถึงซาฮารา ก็เดินถ่ายรูปเก๋ๆได้ที่ทะเลทรายมุยเน่เวียดนามใต้นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเวียดนามที่ได้รับความนิยมมาก ถึงแม้ว่าแดดจะแรงแค่ไหน แต่นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมาเที่ยวกันอย่างไม่ขาดสาย เพราะวิวและรูปที่ได้มานั้นมันคุ้มค่าซะยิ่งกว่าคุ้มจริงๆค่ะ มาต่อกันที่เมืองตากอากาศสุดชิลอย่างยาจางนะคะ ขอบอกเลยว่าที่นี่สวยไม่แพ้ที่ใดเลยนะคะ เป็นแลนด์มาร์คใหม่แห่งหนึ่งของเวียดนามใต้ ที่จะทำให้คุณเที่ยวเวียดนามได้สนุกและครบรสกว่าที่เคยค่ะ เดินชิลริมหาดแบบไฮโซและอิ่มท้องไปกับอาหารทะเลสดๆใหม่ๆ บอกเลยว่าฟินที่สุดเลยค่ะ ต่อมานะคะ ถ้ำเซินด่อง ถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่เวียดนามกลางและมีอายุนานนับล้านปีเลยล่ะค่ะ ที่น่าอัศจรรย์จนต้องตะลึงก็คือ ความใหญ่ของตัวถ้ำจนเป็นที่มาของชื่อถ้ำยักษ์เซินด่องนั่นเอง ซึ่งในแต่ละปีนะคะ ที่นี่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเพียง สองร้อยสี่สิบ คนต่อปีเท่านั้น จึงทำให้ถ้ำแห่งนี้นะคะ ยังคงความสวยงามเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ และที่สุดท้ายนะคะก็คือสะพานญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ สะพานญี่ปุ่นแห่งนี้นะคะ สร้างโดยคนญี่ปุ่นที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ในอดีต จึงมีลักษณะสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และนับว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองฮอยอันไปเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าได้ไปเที่ยวฮอยอัน ห้ามพลาดไปถ่ายรูปสวยๆที่สะพานญี่ปุ่นแห่งนี้เด็ดขาดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สิบ สถานที่สุดฮิปของเวียดนามที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครั้งหน้าเราจะไป Say hi ที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ กับรายการ Say hi สายเที่ยว ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรง ได้ทาง Facebook Fanpage Tour Express Center ดอท คอม และอย่าลืมกด Subscribe Channel ของ Tour Express Center ดอท คอม กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับสาระดีๆ ที่จะหยิบยกมาเสิร์ฟสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ